ขั้นตอนการใช้งาน POSPOS Extra ในฟีเจอร์ Customer Display เชื่อมต่อหน้าจอฝั่งลูกค้าจะมีขั้นตอนการตั้งค่าอย่างไรไปดูกันเลย อันดับแรกให้ร้านค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน POSPOS Extra เข้ามาที่เครื่องที่ต้องการนำมาเป็นหน้าจอฝั่งลูกค้า จากนั้นล็อกอินเข้าบัญชีร้าน POSPOS ที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว เลือกร้านค้าที่ต้องการใช้หน้าจอฝั่งลูกค้าได้เลย ต่อมาเลือกเมนูหน้าจอลูกค้า กดที่การตั้งค่าหน้าจอขวามือล่าง เลือกการเชื่อมต่อ จะเห็นเลข IP ด้านบน QR Code ให้เรานำเลขนี้มาใส่ที่ระบบร้านค้า POSPOS ได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ตั้งค่าการเชื่อมต่อหน้าจอลูกค้าให้ใช้งานร่วมกับระบบ POSPOS แต่ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อต้องเช็คก่อนว่าทั้งสองเครื่องใช้ Wi-Fi เดียวกันอยู่หรือเปล่า อันดับแรกกดเข้ามาที่หน้าโปรแกรม POSPOS จากนั้นกดที่ 3 ขีดด้านบน เลือกการตั้งค่า แล้วเลือกการเชื่อมต่อ Display Customer ใส่เลข IP address ให้ตรงกับในระบบ POSPOS Extra แล้วกด Save ได้เลย เมื่อกด Save เสร็จแล้วให้มาที่หน้าขายสินค้า กดที่ 3 จุดด้านล่าง เลือกหน้าจอที่ 2 เพื่อทำการเชื่อมต่อระบบหน้าจอลูกค้าอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อหน้าจอฝั่งลูกค้าได้แล้ว เพื่อให้ลูกค้าสามารถเห็นความเคลื่อนไหวในการคิดเงิน เห็นโปรโมชั่นภายในร้าน และสามารถรับชำระเงินได้อย่างง่ายดายอีกด้วย แอบกระซิบร้านไหนที่อยากตั้งค่าโปรโมชั่นให้สวยงามแบบนี้ มีวิธีง่ายๆมาบอก เพียงเข้ามาที่การตั้งค่าในระบบ POSPOS Extra เลือกรูปแบนเนอร์ จะเห็นว่ามีช่องรูปโปรโมชั่นและรูปพักหน้าจอสำหรับร้านค้า ร้านค้าก็จะสามารถนำรูปโปรโมชั่นและรูปโลโก้ที่ร้านค้ามีมาใส่เองได้เลย เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์เสริมที่ช่วยยกระดับร้านค้าให้เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น ช่วยรับชำระเงินผ่าน QR Code ได้อย่างง่ายดาย และช่วยสร้างความประทับใจให้ลูกค้าอีกด้วย ร้านค้าได้สนใจที่จะนำระบบเสริม POSPOS Extra มาใช้ที่ร้านแบบนี้สามารถติดต่อทีมงาน POSPOS ได้ตามนี้เลยค่ะ